ที่มาที่ไปก็มาจากการที่สวนันทนาเนี่ยไปใช้ถ้อยคำที่ทำให้สวแดงกองมาเนี่ยครับมีความรู้สึกว่าถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีเนาะเพราะว่าคุณนันทนาก็ไปพูดเปรียบเทียบว่าตัวอาจารย์นันทนาเองเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจงานด้านการเมืองทำไมถึงไม่ได้รับการพิจารณาไปลงกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะครับแต่ไปได้แม่ค้าหมูมาไอ้คำพูดลักษณะนี้เนี่ยฟังดูมันก็เหมือนกับไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าถ้าในส่วนของสวคุณแดงกองมาเองก็มองว่าเอ๊ะ มันมีลักษณะเสียดสีมีลักษณะเหยียดหยามดูหมิ่นก็เลยร้องไปที่กรรมาธิการจริยธรรมที่มีพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานนะครับแล้วก็เป็นประธานชุดนี้ก็มีการสอบเรื่องนี้แล้วมีมติละเมิดจริยธรรมร้ายแรงเข้าสวนะครับหารือกันรับ สี่ห้า ชั่วโมงก็มีมติด้วยคะแนนเสียงที่มากกว่าสามในห้าคือเกินหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนที่ลงมาเนี่ยครับหนึ่งร้อยสามสิบขั้นตอนตรงนี้นะครับก็คือจะไปที่ปปช ถ้าปปชพิจารณาแล้ว เห็นว่ามันมีมูลตามที่สวร้องไปนะครับและเห็นว่ามันเป็นการละเมิดจริยธรรมร้ายแรง ก็จะส่งต่อไปที่ศาลฎีกาก็ขึ้นอยู่กับว่าปปช จะเห็นต่างไหมนะครับถ้าเห็นว่าเป็นการละเมิดจริยธรรมแต่ไม่ร้ายแรงก็อาจจะไม่ส่งไปนะครับแต่ถ้าเห็นว่าละเมิดจริยธรรมร้ายแรงซึ่งก็ผิดนะครับในเรื่องของจริยธรรมนักการเมืองเนี่ย ส่งศาลฎีกาศาลฎีกาเคาะมีความผิดละเมิดจริยธรรมร้ายแรงสวนันทนานี่ ก็หลุดจากตำแหน่งนะครับแต่ว่าหลังจากส่งศาลฎีกาแล้วเนี่ยสวนันทนาจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่เลยนะครับ